กล่องไม่ได้แกะ แต่ว่าส่งมาถึงหลายวันละ ให้ดูกล่อง ให้ดูกล่อง ไม้อันนี้ ไอ้เหี้ยกล่องมันมีฝุ่นไม้ด้วย
ชง
เสือก อ่ะ
มันกรีดออกหรือเปล่าน่ะ
ไอ้เหี้ย
กรีดเข้าร่อง
กล่องไม่ได้ออกฝั่งนี้ว่ะ อ๋อ ไอ้เหี้ยกล่องออกฝั่งนี้
มันหลับก็ดีอยู่แล้ว ไปทักมัน
โอ้โห เพราะว่าตัวแค่นี้เลยนะ
ต้องลองไหม
ลอง
เอาไปวางที่พื้น
พาวเวอร์ตัวแค่นี้จะไปขับ
ดูโต๊ะมึงซะก่อน เห็นเก้าอี้ตัวเองยัง ฮะ
เก้าอี้กูทำไม
หันไปดูดิ
กินกระแสน้อยจังวะ อ๋อ ยังไม่ทำ
หัน เห็นยัง เฮ้ย จะมาจิกหน้าทำไม
เอ้า ทำไมไม่ทำสักทีอะ ว่าโวลต์มันต่ำไป อ้าว เหี้ย พาวเวอร์ แป๊บนึง พาวเวอร์ไม่ทำงานนะ
อย่า ไปไปไปประตูก็ไป
ไม่เคยแกะนะ แต่ว่า
ช่องถูกแป๊บนึง
เดี๋ยวเอาสัญญาณเข้าไปก่อนดิ คืออะไรแป๊บนึงเพราะว่ามีปัญหา
อืม โอ้ อืม ใช่
มันกินกระแสแค่นี้เองเด้อ 0.14 เองเนี่ย ไม่ยอมต่อ หรือว่าทำอะไรผิดวะ ไม่ยอมต่อไม่ยอมต่อ
4 นาทีแล้วนะ
อ่ะ
4 นาทีแล้ว
ไม่ยอมออนอ่ะ แล้ว
จะอัดกี่นาทีเนี่ย
เออกี่นาทีละ
5 นาทีครึ่ง
อ้าวมันส่งได้ไงอ่ะ
ก็กูพูดกับมึงแล้วเมื่อกี้ว่า4 นาทีแล้วนะมึงฟังกูหรือเปล่า
เออพอไปก่อนแล้วเดี๋ยวส่งให้เขาดูใหม่
มึงก็อัดอัพโหลดลง YouTube ไปเลยถ้ามันจะยาวอ่ะ อัดมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ
อ๋อก็ เครื่องมันมีปัญหามันไม่ยอมมัน ไฟเข้าปกติแล้วแต่ว่า ไม่ยอมออนให้ไฟไม่ยอมติดค้างอ่ะ อันนี้มีก็มีวิดีโอตั้งแต่เปิดกล่องเลยนะครับ
อืมวันที่เปิดกล่อง
นะอันนี้มันตรงที่ไหนอ่ะตรงเหรอ
นี่ไง อ๋อ ไม่ตรง14ตรงดิ14 เดือน 3 24
มันไม่เคยตั้งอ่ะไม่รู้ตรงเปล่า ให้ดูในโทรศัพท์ เนี่ยมันแต่ว่าของมันมาถึง2-3 วันแล้ว
ตรง
เนี่ยมันไม่ยอมออน ก็ตามคลิปเลยนะตั้งแต่ผมเปิดกล่องเนี่ย เราส่งคลิปให้เขาดู
อืม
เอาไง
โอเค